ห้าวัดในอยุธยาที่ต้องไปสักครั้งหนึ่งไปเที่ยวกัน gothaitogether พาไปชมครับไปชมกันเลย วัดแรกวัดพระศรีสรรเพชญ์อดีตวัดหลวงของกรุงศรีอยุธยา มีเจดีย์สามองค์ที่สวยงามมากๆ วัดที่สองวัดมหาธาตุวัดที่มีชื่อเสียงมาก ที่เศียรพระพุทธรูปอยู่ในรากต้นโพ วัดถัดมาวัดไชยวัฒนาราม วัดที่มีวิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามมากๆ วัดที่สี่วัดธรรมิกราช เป็นวัดที่มีสิงห์ปูนปั้นล้อมเจดีย์อยู่ถึง ห้าสิบสอง ตัว นอกจากนี้นะครับ ยังมีพระพุทธรูปหล่อสำริดศิลปะอู่ทองขนาดใหญ่ แต่ตอนนี้หลงเหลือแต่เศียรพระขนาดใหญ่ เรียกหลวงพ่อแก่ วัดแห่งสุดท้ายนะครับ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร เป็นวัดสไตล์โกธิกแบบยุโรป ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ